กำไรก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าราคาขายเขาจะไล่ตามขึ้นไปเรื่อยๆไง
อืม
ถ่านหินเนี่ยรอบนี้จะเป็นถ่านเหินฮะ
ถ่านเหิน <chuckles>
เชื่อผมไหมมันจะกลายไป500อ่ะเอาเป็นว่าท่านบ้านปูเป็นตัวหลักแล้วก็จะมี2ตัวแถมให้ครับ
ครับ
ก็เป็นลานนานะครับ
ล้านนา
ก็จะเป็นลานนา ลานนาก็จะ
โอเค
rising ตามบ้านปูเหมือนกัน
ครับ ขยับมาถึงถ่านหิน
ใช่
โอ้โห คำถามเพียบเลยนะ อาจารย์หมูมองถ่านหินดีไหม จะไปแค่ไหนยังไงบ้างครับ ถ่านหินบ้านปูครับ อาจารย์หมู
ถ่านหินเอางี้ก่อนครับเมื่อกี้ผมพูดแต่ต้นแล้วว่าผมมองไปโอกาสถึง500ปีนี้ นิวคาสเซิลตอนนี้อยู่ที่400ละแล้วเราจะสังเกตนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเคยขึ้นไป400กว่าๆแล้วก็ย่อลงมา300ปลายๆตอนนี้กลับมา400อีกแล้วสังเกตดูนะครับว่า ขนาดตลาดเนี่ยบอก commodity จบละอย่างงู้นอย่างนี้ ถ่านหินก็ยัง400เหรียญนะครับ400เหรียญนี่เยอะมากนะครับแล้วมันเป็นจุดที่ผมคิดว่า อย่างที่ผมเรียนนะ เดี๋ยวหน้าหนาวนี้เนี่ย ถ่านหินจะเป็นพลังงานที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากเรื่องของรัสเซีย เพราะว่ารัสเซียที่มีปัญหากับยุโรปเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็เรื่องแก๊สถูกไหมครับเอาไว้ทำไฟฟ้า คราวนี้ปัญหาคืออย่างนี้ครับ ถ้าเราไปดูเนี่ยยุโรปเนี่ยถ้าเราไม่ใช้ถ้าเขามีแก๊สอ่ะเขาก็มีนำเข้ามาส่วนหนึ่งมาทำไอ้โรงไฟฟ้าก๊าซแต่มันพอครับแล้วแพงมากๆด้วยอย่างที่ผมเรียนนะ200เหรียญต่อบาร์เรลอ่ะ อันที่สองนะครับ เขาก็ต้องใช้อย่างอื่น อย่างอื่นที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ยคือถ่านหินครับโรงไฟฟ้าถ่านหิน ไม่ใช่โรงไฟฟ้าดีเซลโรงไฟฟ้าดีเซลเนี่ยมันน้อย นะฮะเพราะส่วนใหญ่ปกติแล้วธรรมชาติคือดีเซลแพงสุดใช่ไหม <laughs> คุณปกติคุณโดยธรรมเวลาปกติเนาะคนเขาก็เลยไม่ค่อยมีโรงงานไฟฟ้าถ่านหินเมืองไทยก็มีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นถึง demand ของดีเซลขึ้นอย่างที่ผมพูดเนี่ยแต่ถ้าเทียบกับถ่านหินแล้วผมว่าถ่านหินเนี่ย ไปไกลกว่าครับ
อืม
ถ่านหินเนี่ยรอบนี้จะเป็นถ่านเหินฮะ
ถ่านเหิน <chuckles>
เชื่อผมไหมมันจะกลายไป500อ่ะ ผมว่ามัน toward 500อ่ะแล้ว
อืม
toward 500สิ่งที่น่าสนใจคือบ้านปูเนี่ยตอนนี้น่าลุ้นมาก ผมให้เข้าสังเกตอย่างนี้ คุณยุทธนากดดูนะบ้านปูทุกครั้งที่พีคแล้วหล่นตุ๊บลงมาทุกครั้ง3รอบหลังเนี่ย มันจะอยู่ที่ ภาษาเราเรียก modified stochastic เนี่ย ที่ 86คุณกดดูดิ
อืม ครับ
ทุกครั้งเลย86ลง
ครับ
ไม่รู้ทำไมผมพยายามเจ้ามือชอบทำอย่างนี้ไม่รู้ ผมไม่ทราบ แต่คุณสังเกตในรอบนี้
ครับ
ขึ้นมาถึงละ
อืม
ไฮเก่าราคาหุ้นนะ
ครับ
ราคาหุ้นคือไฮของผมหมายถึงว่าประมาณสัก 13.50 บาท 14 บาทถูกไหม
ครับ
แต่คุณสังเกตไหมรอบนี้ Stochastic ยังไม่ high นะ
อืม
ถูกไหมตอนนี้ Stochastic อยู่ประมาณ72ถูกป่ะ
ครับ ครับอืม
แต่ถ้าคุณย้อนกลับไป peak ก่อนหน้านี้ Stochastic อยู่86เห็นป่ะ
ครับ
แล้วคุณถอยได้อีก84 85เห็นไหมคือคุณจะสังเกตนะไอ้ตัวเนี้ยถ้ามัน84
ครับ
85นะ ขายเถอะครับ <laughs> คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมผมสังเกตนะแต่รอบนี้ยังไม่ถึงนะรอบนี้แค่71
อืม
72เองนะ
ครับ
แล้วประกอบกับผมบอกคุณแล้วว่าปีนี้จะมีถ่านเหิน บ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย
500
เพราะฉะนั้น BANPU เนี่ยยิ่งนานวันนะครับกำไรก็จะยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าราคาขายเขาจะไล่ตามขึ้นไปเรื่อยๆไง
อืม
แต่ถ้าสมมุติวันนี้ถ่านหินลงปุ๊บ เขาก็หมดเวลาไล่ตามเขาจะไล่ลงแล้วคราวนี้ปักหัวลงแต่คราวนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาไงก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าและอีกอย่างหนึ่งครับไอ้จุดที่เป็นจุดตายของเขาแหมจะเรียกว่าจุดตายก็ไม่ถูกนะเรียกว่าจุดอ่อนแบบสุดๆของเราเลยนะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็คือจุดไอ้นี่ครับขาดทุน hedging โดยเฉพาะมาจากก๊าซอย่างไตรมาสที่ 2เนี่ยโอ้ยจะค่าคุณเชื่อไหมคุณยุทธนาเขาขาดทุน
อืม
hedging 270กว่าเหรียญนะล้านเหรียญนะ คุณคูณ 36เข้าไปได้เท่าไหร่อ่ะ
อืม ครับ
เฉพาะก๊าซอย่างเดียวก็200เหรียญล้านเหรียญแล้วมั้ง
ครับ
แต่ผมก็เลยจะบอกงี้ครับว่าพอดีเขาเพิ่งซื้อ asset เข้ามาใหม่ตัวหนึ่งซึ่งกำลังผลิตจะเพิ่มมาประมาณสัก 15% ไอ้ตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วนะครับไตรมาส 3เนี่ย ไม่มี hedging loss ศูนย์
อืม
เพราะไม่ได้ทำเพราะ ไม่มีไงเพราะฉะนั้นไอ้ของเก่าที่มัน carry มา ถึงมัน loss นะมันก็จะโดน dilute พอเข้าใจผมพูดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยยังไงครึ่งหลังเนี่ย ถ้าถ่านเหิน BANPU ก็ต้องเหินฟ้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างนี้ครับไอ้ 13.5 เนี่ยมันคือไฮเก่าที่เขาชนมา 2-3 รอบแล้ว ผมมั่นใจ 90% ขึ้นแล้วกันว่ามันจะเบรก 13.5 ได้
อืม
แล้วคราวนี้มันก็จะขยับไปไฮสุดท้ายมันละที่มันเคยขึ้นไปถึงรอบล่าสุดคือ
อา
14.9 แต่ต้องถอยหลังไปหน่อยนะครับ ผมคิดว่า 14.9 มีโอกาสสูงมากที่จะเห็นในปีนี้แน่นอนคน
ครับ
90% ขึ้นเอาอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
งั้นใครที่ถือBANPUต้องเข้าใจจังหวะก่อนนะครับ คือถ้าท่านไปซื้อ 13.5 ท่านก็จะโดน เพราะว่าทุกครั้งที่ผมบอกท่านแล้วว่าในสต็อก 18 16อ่ะลงทุกทีอะครับผมนั่งสังเกตนะคือท่านถามผมว่าทำไมต้อง86เสียนะผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
อืม ครับ
คือเทคนิคเนี่ยบางครั้งเนี่ย ถามว่า ทำไมต้องอย่างนี้บอกไม่รู้ครับเทคนิคไม่มีเหตุผลแต่เทคนิคมี pattern แต่ผมกำลังจะอธิบายพื้นฐานก่อนว่าผมมั่นใจว่าพื้นฐานจะขึ้นไปฐานขึ้นไป500แล้วกำไรเขาก็จะวิ่งไล่เพราะว่าราคาขายเขาอะ
อืม
ล่าสุดเนี่ยมันยังแค่200เหรียญเองนะ
อืม
โอ้ยังห่างไกลกับ400เยอะ ดังนั้นเนี่ย400มันยืนค้างไว้อย่างนี้นะเอาแค่400นะ
ครับ
ไตรมาสต่อๆไป BANPU ก็จะมีราคาขายเพิ่มอย่างน้อย 30-50 เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
hedging loss ก็น้อยลงด้วยโอ้โหคุณคิดดูแล้วกันว่าหมื่นล้านเนี่ยมันเห็นอยู่แล้ว
ครับ
ต่อไตรมาสนะฮะตอนนี้เราไม่คุยหมื่นล้านเราจะคุย
อืม
15,000 แล้วตอนนี้
อืมต่อไตรมาส
แต่ว่าต้องบอก BANPU เนี่ยเนื่องจากหุ้นมัน super heavy หนักสุดๆดังนั้นเนี่ยเพราะ free float เยอะผมเอาอย่างนี้แล้วกัน ทุกท่านแนะนำว่าให้ใช้ PE แค่4เท่า5เท่าพอ4เท่า5เท่าพอครับ ปีนี้ถ้ากำไรนะฮะ 40,000 ล้าน ก็จะมีประมาณ4บาท ถ้า 50,000 ก็5บาท5 บาทต่อหุ้นนะครับ
อืม
อันที่2นะท่านอย่าลืมนะสมมุติเขาจ่าย dividend สัก 3-40% น่ะ คุณว่าเขาจ่ายคุณเท่าไหร่
อืม
สมมุติ5บาทแล้วกันอ่ะ5บาทจ่าย 40% จ่ายเท่าไหร่ครับคุณ 2 บาทนะ
อา2 บาท 2บาท
อุ้ย2 บาทนี่เยอะนะ
ครับ
แล้วคุณถามว่าเขาจ่ายได้ไหมทำไมไม่ได้อ่ะก็เขาโอ้โหเขากำไรเนี่ย2ไตรมาสเขาก็ซัดไป 20,000 กว่าแล้วอะ
อืม
เฮ้ยไม่ใช่โทษ2ไตรมาสกำไร
อืม
30,000 กว่าล้านแล้ว
ครับ
ผมผิด ใช่ไหม 30,000 กว่าล้านแล้วเนาะ
อืม
20,000 กว่าล้านขอโทษที 20,000 กว่าล้านถูกแล้ว เพราะฉะนั้นปีนี้ผมว่า 50,000 เนี่ยมีลุ้นนะผมใช้คำว่าอย่างนี้นะผมกำลังดูว่าBANPUกับ
ครับ
อินโดรามาเนี่ยใครจะ 50,000 ก่อนกันนะ
<chuckles> อืม
เอาจริงๆจริงๆ
นะ ครับ
ปีนี้เพราะฉะนั้น ถ้าท่านเข้าใจสิ่งที่ผมบอกนะท่านก็จะไม่ตกใจหรอกทำไมหุ้นมันปุ๊บแล้วมันก็ลงอีกแล้วอ้าว
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกไง
ครับ
ถูกไหมครับแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าราคาฐานก็จะขึ้นเอาเป็นว่าท่านBANPUเป็นตัวหลักแล้วก็จะมี2ตัวแถมให้ครับ
ครับ
ก็เป็นลานนานะครับเดี๋ยวก็จะเป็นลานนา
ลานนา
ลานนาก็จะ
โอเค
rising ตามBANPUเหมือนกัน
ครับ
ก็ไป
จารย์หมูครับนิดนึงก่อนไปลานาBANPUเนี่ยทาง FSSIA ให้เป้าพื้นฐานไว้เท่าไหร่ครับจารย์หมูครับ
จริงๆอ่ะผมมองที่18แต่ผมคิดว่าอย่างนี้เนื่องจากว่าหุ้นนี่มันหนักเอาเป็นว่าเราย่อลงมาสัก16เอาสัก15 16ก็พอ
โอเค
ผมว่า happy แล้วนะครับเพราะว่าหุ้นหนักจริงๆต้องยอมรับว่า
โอเค ครับ
หุ้นตัวนี้นี่
โอเค
PE 5 เท่านี่ผมก็ดีใจแล้วตอนนี้
ครับ นะเป้าเทคนิคแรกที่BANPUต้องพิสูจน์คือ 13.5 น่าจะเป็นไฮเดิมนะ
ใช่ ใช่ซึ่งตอนนี้อยู่ตรงนี้พอดี
13.5 ครับแล้วก็ไปลุ้น ต้านต่อไป 14.9 นะส่วนเป้าพื้นฐานปลายปีมีลุ้น
ใช่
15-16 บาทสำหรับBANPU นะครับ
ใช่ใช่
นี่คือตัวหลักนะอาจารย์จะแถมบ้านแถมลานนาเหรอครับเชิญครับอาจารย์หมู
ใช่ ลานนาคืออย่างนี้ครับเป็นหุ้นที่เขาก็กำไรดีหุ้นก็ขึ้นเพียงแต่ว่าก็ liquidity น้อยไปนิดนึงถ้าท่านซื้อขายก็อาจจะต้องเข้าจังหวะนิดนึงให้ถูกและอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคือ AGE
AGE
เพราะหุ้นตัวนี้เนี่ยคือซื้อขายถ่านหินแล้วท่านลองไปดูหุ้นเขานะขึ้นตลอดเลยนะแล้วกำไรก็ดีทุกไตรมาสเลยเพราะว่าเขาเป็นการซื้อขายถ่านหินแล้วก็แบบ คุณรุชนาลองถอยหลังเป็นนิดหนึ่งเนี่ยถอยหลังไประยะไปเรื่อยๆหุ้นเขาจะแบบเป็นไซด์เวย์ขึ้นค่อยมาเรื่อยๆแบบมาเรียงๆนะ อ๋อ ตัวเนี้ยคุณดูสิ เห็นเปล่าเนี่ยถ้าคุณดูสามเหลี่ยมนี่โอ้โหใหญ่มากเลยนะ
เห็นแล้วอาจารย์
ใช่ไหมใช่ไหมคุณดูสิ
Symmetrical Triangle
และตัวนี้เป็นคนที่เป็นหุ้นที่ คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะคุณไปดู fundamental เขาดีมากๆเลยนะเป็นผู้บริหารเนี่ยเขาก็เป็นรุ่นใหม่แล้วก็ ดูธุรกิจดีนะครับแล้วก็กำไรต่อเนื่องแล้วตอนนี้ต้องใช้คำว่าเขาเป็น trader เขาไม่ได้มีเหมืองนะแต่ว่า เขาจะเป็นเกือบ monopoly ในประเทศไทยแล้วนะ สมัยก่อนนะมันจะมี UMS นะครับมันจะมี
ครับ
Earth จำได้ไหมฮะที่จะเป็นคู่แข่งกับเขาใหญ่ๆ
อา ครับ
พวกเนี้ย ไปหมดแล้วครับ
อืม
ก็แต่คนนี้ไม่ใช่นะครับผมบอกท่านเลยว่าถ้าผมพูดบริษัทไหนแล้วถ้าเกิดผมดูแล้วมันผมไม่แน่ใจเรื่องแบบ ความซื่อตรงแล้วกันนะผมไม่พูดนะ
ครับ
ตัวนี้แหละเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลย
อืม
ในธีมถ่านหิน3ตัวครับ
ครับ BANPU ลานนาและ AGE นะครับจารย์หมูให้เป้าลานนากับ AGE ไว้เท่าไหร่บ้างครับจารย์หมูครับเชิงพื้นฐาน
ลานนาก็น่าจะประมาณสัก10 17ได้ครับ
ครับ AGE ที่อาจารย์บอกชอบ
AGE ผมคิดว่าน้อยๆก็ต้อง5.50 บาท
5 บาท
ผม5 บาทถึง5.50 บาท
นะถ้า 5 บาทนี้ก็หรือ5 บาท50 ก็
ใช่ ก็ 20% โดยประมาณแล้วกันครับ
โอ้โหอัพไซด์ค่อนข้างเยอะนะครับมีมุมมองค่อนข้างบวกต่อถ่านหินนะครับนะBANPU ลานนาและ AGE นะครับ Money Plus ออนไลน์ 010 นะเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด U-turn Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่ 10 แล้วครับ นะท่านที่พลาดรอบสดสามารถชมย้อนหลังได้นะเนื้อหาแน่นตรงเป้าเข้าประเด็นชมย้อนหลังแล้วก็ไปเรียนสดกันต่อในวันที่ 16 สิงหาคมแล้วตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบมาทำการบ้านด้วยกันมาลุ้นรางวัลในการส่งการบ้านด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญคือเอาความรู้ไปลุ้นทำกำไรในตลาดช่วงนี้ซะ นะครับมีทั้งกลยุทธ์กลเม็ดในการทำกำไรทั้งระยะสั้น และการเก็บเพื่อเล่นรอบใหญ่ ลุ้นตลาดขึ้นต่อสั้นก็ได้กลางยาวก็ได้ในหลักสูตรนี้ติดต่อแอดมินนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวยังทันก็ไปสดกัน 16 แล้วก็ Q&A 2 รอบแล้วก็ชมย้อนหลังได้ปีหนึ่งอ่ะเชิญติดต่อสอบถามโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ